สบายดีพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าครึมๆยามหลี่มันวะยามหลี่พี่น้องเอ้ยฝนมันกำลังห่วยเนาะไปยามมันก่อน
เขานี่คือว่าบอลถอกบอลบ่ถอกวะมันดำปุกลงบ่คือบ่เสมอกันวะ
ดำบ่พร้อมกันบรรยากาศตรงไร่ตรงนาเขากำลังถอกแตกกะแตกก้อ
ไผวะมาหน้าคือเฮ็ดหล่อแต่วะ
น้องหัวหน้าพุทธนี่มันพากันเห็นหยังหลายคนเนาะ
มาเบิ่งหลี่หน่อยเนาะมันสิถือหรือเปล่าเนาะกัน
หนีเนาะ
หลี่หน่อยเลยนี่ปาดว่ามีงูเนาะกูก็ว่างอยู่แล้วโอ้มีนะเว้ย
มีบ่ มีใช่
บ่
ขอยังลงจ้ะขอแห้งดิ
โอ้ยได้ปลาซิว
สามสิบหลังคาเฮือนก็ได้ยิน
ได้ซื้อนี่
นี่
นี่
เอ๊ะ
ขอโทษเรื่องลีใหญ่โพนหลายปากหลายทางแล้วมันต้องเยอะ
อืม
พี่เจ๊คือว่าบอลถอบอลบ่ถอวะมันสิได้เกี่ยวเด้ตัวนี้เรื่องมัน
บนสุกก็สุกบนบ่สุกก็บ่สุกเอ้าเฮ็ด
สุกแต่ทางกลางนั่นแกมบ่สุก
แน่นี่แหละว่าว่าข้าวเฮาสิเบิดแล้วมันจังได้เกี่ยวตัวนี้เอาไปตีเอาไปสีสีก่อน
กินเทละยอนวะ
แบบแบบมันนั่นนะทึนหมุนเวียนคือเขาว่า
นี่เฮ็ดหยังว่าเฮือนน่ะคือว่าควันกลุ่มอยู่ สูบยาบ่
โอ้ควันกุเม็ดช่างโดบบ่จักเด
ดูดมาอีโตย
อืม
มันร้อนแน่น่ะ
เออคือข้างโอยๆอยู่
บ่เชื่อใจมันปานใดนะ
มันอยากร้อนยานะ
มาควันได้วะอยากปลาซิวบ่หรือเฮ็ดหยังวะ
เอ้าเสียงผู้บ่าวเพิ่นเนาะ
อืม
เมียก็อยู่บ่
ว่าเมียก็โดบนำ
ยังเฮิง
ตัวลีใหม่ไปใส่ใส่ไป
โอ้ยโอ้ยเกือบหมื่นเว้ยดินไผ่
ร้อนเลยเถียงกันเลย น้ำก็ลงไวแท้วะ
ว่าแต่เศร้าเนาะ
ว่าแต่ฝนเช้า
เย็นเลย มีชีวิตชีวา
โอ้ปลาใหญ่เลย
เอ้ย
โอ้มันลอยเมื่อกี้นี่ปลาคอ
ปลาปากบ่
บ่ปลาคอนะ ฮ่า
เอ็กใช่
มื้อนั้นลอยไปเมื่อกี้ลังมันไป
อืมปลาซิว
ลงไปแต่นี่แหละน้องๆโอ้กระปูตาย โอ้ยนี่ยังโดดลงมาขึ้นน้ำเพื่อนแห้งแท้
เฮ็ดหยัง โอ้กำลังย่างมาว่าได้แหละ บ่ทันได้ไปยามนะ ได้อยู่ดอกจักสองโต
เฮ็ดอีหยังอยู่อ่ะ โอ้
กินเหล้า โอ้มันก็เบิดแล้วไปกินเหล้า มันก็เบิดแล้วตับไตเฮา ตับไตเฮามันก็เบิดแล้วไปกินเหล้า
ตายเลย อืมคือเก่าคือเก่า
คือเก่า
มีนกเฉยไป เออ
เพิ่งจะกินเหล้าอ่ะ ฮะ
อู้ปลาใหญ่อีหลี
อยู่หั่นแหละ
โอ้ ในน้องนี่นะปลาใหญ่อีหลีนี่ มันถืกหลี่เลยบ่จักนี่ โอ้มันลอยเว้ยโอ้ปลาคอปลาคอ นี่นี่ปลาคอลอย
อืมบ่มีลง
มันมีทางลงจังได๋จึงตันไหววะงูตายแท้
กู เอาโอ้ย นี่เราสิเลี้ยงบ่บ่ให้มันออกโอ้ปลาคอพี่น้อง
จะน้อยน้ำกระบกนี่
อืมคอ
โอ้ผ่านนะกันนี่อีกบ่ได้ ปลาเข็งบ่ พูดได้ไหนนี่
หลายเลยเว้ย
เนาะ
หลายเว้ย มาตันไว้จัง
ครับ ผู้ใหญ่ไม้ป้าลูก
ก็อย่าเราปลามันปล่อย เป็นฝูงเนาะ
โอ้จะน้อยน้ำกระบกจะสิซำใด เกี่ยวเขาแล้วมันกระบกตัว เดี๋ยวเอาไว้กินตอนเกี่ยวเขา
พยายามของเฮานะ
เอาไว้กินยามเกี่ยวเขาบ่
อืม เราใหม่มาใส่จัง
จักมาใส่เฮ็ดหยังอยู่นี่มันแม่นสิมีน้ำขึ้นมันสิขึ้นได้บ่น้ำ จะรอป่าจังได๋นี่
ลองมือได้เว้ย
ตอนนี้มันเสาก็เสามันใสแล้วน้ำ
โอ้น้ำนี่มาเนาะน้ำน้ำน้องน้ำน้องก็จะสิหล่นอ๋อกระปูก็ตายละอากละอายจักเอาลี่เฮานี่บ่จักสาบบ่จักเสือเด้มุงมานสังขยา
มาเบิ่งบนปลามันลงนี่
ใช่
มันลอยตามน้ำ
นี่ก็เป็นบอล
นี่เด้ ปลาซิวโอ้โหปลาซิวมันลอยมา
นะปองหนึ่งอันปองหนึ่งสองปอง
นี่ดิโอ้มันมันมันไหลลงไหลดีปลาซิวนี่เด้ดินี่มันไหลลงปลาไง
ใช่ประคอไว้อู้ประจัด
ปลาจาดบ่
อืม
นี่เนาะ
อืมจะนอนเบิ่ง
มันสิลงเลย
จะนอนสิลงนี่
จะเบิ่งนะให้สิลงไหล
นี่ประจาดประจาดไล่โต้เลยพี่น้องถ้าเบิ่งเงินมันลอยอยู่นะ
มันลงมาหอดนี่มันเกินเกินไปในน้ำแห้งอืมปลาซิวมันลง
มันมีปลาคอหรือว่าอย่างนี้สินี่
บ่ได้ไหลลงเนาะ
มันได้ยินเสียงเฮาเกียงกันนี้ปะเลยนะเอออีช่างดี
มันร้อนนะนะเชื่อใจมันไปได้นะ
<laughs> ระวังลมได้ <laughs> บ่มีน้ำติเนาะ
บ่อยากเชื่อใจมันไปได้นะมันกินเหล้าหลายเลยนะ
<laughs> โอ้เหยียบกูไปมีน้ำบ่ใจดิ
ปลา เฮ้ย
เนี่ย
มาเบิ่งปลาซิวมันลอยโอ
กินว่าปลาปาก้
ยเบิ่งมันเป็นแผ่นอยู่
ไหน
นี่ดิดิปลาซิวตัวนี้มันลอยมันลอย
อืมโอ้มันเต้นตะยาน
โอ้ย
กระปู
มานะ
กระปูมันจะโดดขึ้นขึ้นไปซิวไปซิวอู้เราใส่แยงใหม่ให้หมานไว้แยงใหม่โอ้หน่อยกูอยากแยงได้เด้นี่เฮ้ย
โอ้
ขาวนี่
เอาเบิ่งจับกับคู่เบิ่ง
อืมปลาซิวพี่น้องนี่หลายดีหลายเกิน
อืมปลามันก็คือบ่มีขี้เหงื่อหลายมันได้เว้ยน้ำมันบ่แห้ง
เนี่ย โอ
โอ้้ยสุดยอดความงามสะอ่อนซ้ำสิเหลือกแล้วได้นี่
ปลาซิว อืม
อืมพี่น้องเอ้ยโคตรเยอะ
อืม
ภาษาไทยว่าโคตรเยอะพวกห่านี่กินแต่เราเว้ยบ่ยามดีวะ
<laughs> ตันไหวเลยดิ <laughs> กี่ขานยาวตันไหวดิวะ
คนตายเลย ลงใหม่เลยเว้ย อืม ไปดิ เราหยิบติดตัวนี้
เดี๋ยวดึงหูดป่ะ ดึงหูดเอาป่ะ
ขึ้นเลย อืม สวยเลย บ่อยากบ่อยากไล่มันได้ขี้เหอะสุดนี่
โอ้
ก็
คักลีเลย
งามเนาะ
แบบก้อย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 หมาบเลย
อืม ใช่บ่น้ำ
บ่ บ่ใส่ดอก โอ้ปลาคอก็มี
นี่บ่
ใส่น้ำมันสินะมันสิตายไว้ ปลากระเดิดก็มีอืมพี่น้องนี่นี่ สดสดหอนหอน ดินดาวดาว สุดยอด
ลงใหม่ ลงใหม่เลย
ได้ได้เป็นถ้วยเอ้ยไม่ได้เป็นถ้วยเลย นี่ยังเขากระตาได้ความหลายจน ยังอีกสองจุดเนาะ เราจะเอาไปเห็ดปลาแดกเหนียวเนาะ ตากแห้งแล้วก็ไปตั้มตั้มแล้วก็ไปเห็ดปลาแดกไว้ กินยำแรง โอ้ย ไปขายอยู่ตลาดบ่เนาะพี่น้องมีใครอยากซื้อเนาะติดต่อเข้ามาเนาะ ติดต่อมาแต่ช่วงยามฝนได้ หมดฝนแล้วบ่ได้มีเด้พี่น้องเอ้ยนี่
มาเบิ่งจุดที่สองอีกเนาะ มันสิมีอยู่บ่ ตัวนี้สิลายไว้จ้ะ โอ้คือปลาบวชไงวะ
ปลาจาดแท้ ปลาจาดแท้ โอ้ยปลาซิวมันจะก่อนกันอยู่หลุมเลย มันถือแยงมันออกบ่ได้เว้ย นี่วะปลาจาด นี่เฉยไป
บ่ลายเว้ย
ปลาจาดนะ
อืม
บ่มีวะ
อืม
อืมงามแต่สะอ่อนดีพี่น้องเอ้ยอืม
เรียกลงเลย
มีดาวดาว ขี้เยอะขี้เหงื่อก็บ่อยากมี อืม สวยงาม ยิบใช่ไหมเนาะสีฟ้านี่สีมันใส่ไหม มันจะขาดคือป้าลายผมมันจะขาดโอ้ ป่า จักลาย โอ้
งามงามเนาะ มันมันหนามมันบ่แห้ง
แง่งใหม่นี่มันแห้งอันนั้นระบายน้ำระบายได้ดีเด้ ระบายเกลือได้ดีตามันยังไม่ทันเลย
ปลาซิวบ่อยากให้เว้า
จิบหาย หลาย
เอาทำได้ก็บ่ดับอยู่เสีย
<laughs> มันออกใหม่ตลอด
โอ้ นี่แล้วสองสามโลนี่ ปลาซิวนี่
นี่เด้อไปเห็นคลิป
อืม อืม
นี่ว่าประจาด
ปลาคอเว้ย
มันถือแต่ยามฝนเลยประจาดประป่า
โอ้ยงามอีหลีเนี่ยนี่สะออนบ่ได้เมื่อยเลือกเด้นี่
เอาเจ้าเมื่อที่ <laughs> เอามาเห็ดปลาแดกเหนียว เสียเมื่อเองกันนี่ปลาแดกเหนียว
อืมโคตรงาม
อืม เออทอกเลยทอกสูงแล้วเหนียวทั้งขาง
โอ้
โอ้ เพิ่งคุพี่น้องเลย นายเป็นหลาย
งาม
อืม ปลาซิว ล้วนๆเนาะมีแต่ปลาซิวล้วนๆพี่น้อง โอ้ ผักดิ อู้อู้ใหม่ๆสดๆหอนๆนี่นี่ อืมปลาคอก็มีพี่น้องดิ ปลาคอ โอ้มันมันมัน คนเจ้าตกแล้วมายามแล้วมันขี้เหอะมันบ่อยากหลาย ยามอีกเท่านึงนี่ถืออีกได้นี่เว้ย ยังใหม่ มันแน่นๆนี่เด้อ บรรยากาศเนาะ ว่าเขาตันห้องห้องก็ มีซองปองนะท่านมีปองหนึ่งท่านมีปองหนึ่งเนาะแต่ว่าปองนี้จะลายเนาะว่ามัน ลายหนาไหลลงมาใส่กันเนาะ คักเนาะพี่น้อง เบิ่งอีกว่าวันหนึ่งเว้ย
เบิ่งบ่
อีสังเดีย น้ำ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  น้ำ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  <laughs> เก่ง เก่งนะมันว่าจังไดวะ บ่ คนจะมีสิทธิ์ไหมคะโอ้ นี่มันจิกเอามันจิกอันนั้นขึ้นเนี่ยลองย่อทั้งนั้นมาเบิ่ง
เขาบ่อยากลายมัน
นี่ลอยลำลำอยู่ ไม่บ่ ปลาปะ
น้ำไม่ดีน้ำมันบ่แห้ง
อืม
มีแต่ปลาลง
เนาะ สรุปว่าเขาได้ประมาณ นี่ครึ่งกระปุกเลยพี่น้องนี่
เครื่องกระคุ
หลาย
มีแต่ปลาล้วนๆเลยบ่มีหญ้าจังได๋เลย
โอ้ สิว ดินดาวๆเนาะ คักเลยพี่น้องนี่ บรรยากาศ ตรงไงตรงหน้าเนาะ อยู่ตำไห้ตำหน้า
ม่วนได้จามเนี่ยนี่ มันบ่มีขี้เหอะเลย
ขอกัน ขอไปแขกกัน
เป็นมาว่าปีงเต็มขา
บ่มีดอก
ไป อืม ปลามันคือมันหลายแต่ว่า แบบว่า คือว่ามันสิดับเลยนะเอา มือให้ว่ามีแต่ปลาเลยตัวนี้ ใจบ่หนำเลย
บ่ ใส่มันยังสิตายไว้ปลาซิว
โคตรเยอะ
ใส่มันก็บ่รอด
มีได้หาโลนี่เบิ่เนี่ย
โลเท่าไรได้หมูซื้อเนาะ กล่องหนึ่งเท่าไรกล่องหนึ่งสิบพัน มันเห็นดิ
โอ้ปลาเน่าเบิด
หมู หมูบ่มายามบ่
เน่าแล้ว
เจ้าของ
โอ้ตายเลย
เจ้าของบ่มายามอันนี้มันหนึ่งร้อย
มันตายเลยเลยนี่ อืม
อืม ตอนฝนตกแห้ง
โอ้ตายแล้ว
แน่เราตันไว้ เราเรา เราบ่มายามเราตันไว้
ลูกเคยเนี่ยนี่ บ่ไหว
โอ้ปลาดิเนาะ ปลา
ปลายังวะ
ปลานิ่น
ปลานิลวะ ปวดเหี่ยวเว้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเราจะอัปเดตตลอดเนาะ ขอขอบใจ